น้องมืนโฮ อาจารย์พระบุตรครับผม 안녕하세요 สวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มลูกกอกฝันใจมหาชนคนนี้ ได้รับฟ้ามาจากดูสิต มุ่งตรงสู่หัวใจของทุกท่าน ขอมาจากพระบุตรครับ วันนี้พวกคุณจะมาสอนเรื่องใกล้ๆตัวกันนะครับ แต่ว่าจะสบายๆไม่ซีเรียส
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนอะไร ไม่เคยคิดกวนใจใคร สบายสบาย
ประมาณว่ากินกินเที่ยวเที่ยวเล่นเล่นอะไรทองนองนี้กันดีไหมครับผมว้าวเจ๋งว้าวว้าว
เจ๋ง
แต่การกินเที่ยวเล่นของอาจารย์พระพูนนี้ ไม่ได้มาถึงการกินเที่ยวเล่นแบบธรรมดาทั่วๆไป แต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยวเที่ยวทะเลเล่นเป่ายิ่งฉุกอะไรทำนองนี้กันดีไหมครับผมแต่การกินเที่ยวเล่นของอาจารย์พระพุทธจะพูดถึงนี้เป็นการกินเที่ยวเล่นที่ต้องห้ามครับ ใครไปยุ่งเกี่ยวข้าวจะทำให้วิบัติถึงขั้นฉิบหายได้เพราะว่ามันเป็นการกินเที่ยวเล่น ที่จัดเป็นอบายมุขครับ
อย่านะอย่านะเธอน่ะต้องระวัง อย่านะอย่านะอยู่ห่างๆได้ไหม อย่านะอย่านะพูดแล้วไม่เข้าใจเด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 นะ
ใช่แล้วครับวันนี้เพิ่มพูนจะมาพูดเรื่องอบายมุขครับคำว่าอบายแปลว่าความเสื่อมความจิบหาย ส่วนคำว่ามุขแปลว่าทาง รวมกันแล้วอบายมุขจึงแปลว่าทางแห่งความเสื่อมหรือทางแห่งความชิบหาย เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าแล้วการกินเที่ยวเล่นแบบไหน ที่จัดเป็นอบายมุข อ่ะสงสัยนะสิไม่ต้องสงสัยนะ อาจารย์พระพุทธจะมาตีแผ่อบายมุข ให้ทุกคนรู้กันไปเลยณ บัดนา การกินที่ตัดเป็นอบายมุขก็คือการกินเหล้าหรือดื่มน้ำเมาครับ การเที่ยวที่ตัดเป็นอบายมุขก็คือเที่ยวกลางคืนและเที่ยวดูมหรสพส่วนการเล่นที่ตัดเป็นอบายมุขก็คือเล่นการพนันครับ นอกจากนี้รู้ไหมคะว่าไอ้บา อบายไม่ชอบคนดื้อ นอกจากนี้รู้ไหมคะว่าการที่คบคนชั่วเป็นเพื่อนและขี้เกียจทำงานก็จัดเป็นอบายมุขอีกด้วยครับ อบายมุขคือ ทางแห่งความเสื่อมมี6 อย่าง 1ดื่มน้ำเมา2เที่ยวกลางคืน 3เที่ยวดูมหรสพ 4เล่นการพนัน 5คบคนชั่วเป็นมิตรข้อ6เกียจคร้านทำการงานวันนี้ก็ได้ทำความรู้จักกับเจ้าอบายมุข 6กันไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ส่วนความร้ายกาจมันจะเป็นอย่างไร ถึงได้ชื่อว่าเป็นของต้องห้าม เอาไว้เพื่อคุณมีเวลาเงินตาและอารมณ์ แล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้สลังเฮโย บ๊ายบายรักทุกคนเลยครับ รักทุกคนเลยค่ะ
รักทุกคนรักทุกคนไปหมดเลยเจอใครก็รักรักทุกคนไปหมดเลย รักทุกคนรักทุกคนทั้งหมดเลยก็อยากให้น้องเขารักทุกคนตลอ ไป
แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย